สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ประจำเดือนกันยายนหกสี่กันนะคะ เรามาดูในส่วนของการงานชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ช่วงเดือนกันยาเนี่ยจะโชคดีในส่วนของทางด้านการงาน ผู้ใหญ่สนับสนุนทางด้านการงานนะคะ ให้ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น แล้วก็ มี ความสามารถ ที่จะควบคุมบริวารลูกน้องนะคะ แต่ก็ต้องดูนิดนึงว่าผู้ใหญ่อาจจะ ให้เราทำงานที่ ไม่ถูกต้องมากมาย หลังจากให้ตำแหน่งเราแล้ว อาจจะให้เราทำงานที่ไม่ถูกต้อง เราก็สังเกตดูเอาเองละกัน แล้วก็ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่า เป็นช่วงโอกาสดีๆของเรานะคะ ช่วงของการขยับขยายเรื่องของตำแหน่งเรื่องของหน้าที่นะคะ ส่วนคนที่ตกงานไม่ได้งานทำช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้งานทำนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครชวนเข้าไปทำงานนะคะ งานที่ทำก็ อาจจะเป็นงานที่สถานที่ราชการได้นะคะ สถานที่ราชการหรือบริษัทใหญ่ๆนะคะ ถ้าคนที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสได้ทำงานบริษัทใหญ่ๆ หรือสถานที่ราชการนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านการเงินนะคะของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่าจะเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ มีการใช้จ่ายเงินไปเยอะมากนะคะ อาจจะเป็นการใช้จ่ายเงินในอดีตทำให้ปัจจุบันเกิดความเครียดของการทางด้านการเงิน หรือใช้จ่ายเงินไปเพื่อสุขภาพของตนเองก็เป็นได้ แล้วก็เรื่องของคนในครอบครัว พี่น้องบุคคลในครอบครัวนะคะ หรือเป็นการใช้จ่ายซื้อของที่ตนเองถูกใจตรงนี้ก็ต้องประหยัดนิดนึงขอเพราะในเดือนกันยาเพราะจะขึ้นในลักษณะของความเครียดวิตกกังวลในทางด้านการเงินนะคะ การเงินหรือเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพขึ้นมานะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของความรัก ชาวราศีสิงห์มีโอกาสโชคดีทางด้านความรักนะคะ ในเดือนในเดือนกันยานี้ บุคคลที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้รับการ ดูแลเอาใจใส่จากครอบครัวนะคะ ครอบครัวช่วยเหลือทุกๆด้าน ถือว่าครอบครัวได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวนะคะ ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกันยานี้ ส่วนคนที่ เป็นคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่รักนะคะ มีโอกาสได้เจอคู่รัก ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ คนที่ถูกใจแล้วก็ ถือว่าดีมากเลยนะคะ ในส่วนของความรัก มีโอกาสได้เจอคนรักแน่นอนนะคะ ในเดือนกันยานี้นะคะ แล้วก็คน คนเกิดราศีสิงห์คนโสดนะคะ คนโสดก็มีเสน่ห์มากนะคะ มีเสน่ห์ต่อ ต่อเพศตรงกันข้ามมากนะคะ ตอนนี้มีเสน่ห์เหลือล้นนะคะ มีเสน่ห์เพราะว่าดูแล้ว ในส่วนของความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่เอาอกเอาใจคนอื่นเก่ง หรือไม่คนที่เข้ามาคู่รักก็จะเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง เอาเอาอกเอาใจทั้งเราทั้งคนอื่น ถือว่าดีมากนะคะ แล้วเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ ของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ไพ่สรุปก็คือไพ่จะบอกว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ชาวราศีสิงห์ที่คุณได้ทำมาในอดีตที่คุณได้ทำมา และเป็นสิ่งที่ดี ถ้าคุณได้ทำบุญได้ทำอะไรมาในสิ่งที่ดี สิ่งนี้จะตอบแทนคุณให้ได้รับผลดี ผลดีจะออกมาวันนี้ให้คุณได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน อะไรหลายๆอย่าง สามารถการติดต่อแล้วได้ได้เงินมา แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็ขอให้ทำบุญอุทิศให้กับ สิ่งกับสิ่งที่ เราคิดว่าจะช่วยเหลือเขาได้ อย่างเช่น วิญญาณนะคะ อุทิศให้กับวิญญาณที่เขา ให้ได้ไปเกิดนะคะ ให้เขาไปได้ ไปเกิดนะคะ ให้ให้อุทิศให้กับสัมภเวสีต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์ ประสบความสำเร็จหลายๆอย่าง ประสบความสำเร็จในทางด้านของสุขภาพนะคะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของทางด้านของการเงิน เพราะว่าไพ่ออกมาว่าสิ่งในอดีตของคุณที่คุณได้ทำในอดีตนะคะ หรือทำในปัจจุบันจะส่งผลในวันนี้ บอกแล้วว่าประสบประสบความสำเร็จในวันนี้จากสิ่งที่เคยทำมาให้คุณ มีเงินมีทองได้ทุกๆอย่าง จาก อดีตที่ทำมาดีและส่งผลวันนี้ แล้ววันนี้ถ้ายังไม่ได้ทำขอให้เริ่มทำบุญนะคะ ให้เริ่มทำบุญสวดมนต์และอุทิศให้กับสิ่งที่เรานับถือหรือว่าคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ แล้วก็สัมภเวสีต่างๆนะคะ แล้วก็ผลดันเนี้ยจะถึงคุณได้นะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ